ครับนี่ก็ สวนหนอแก้วนะครับวันนี้วันที่ห้า ห้ากุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้านะครับ สวนหนอแก้วครับ เพชรงิ้วงามนะครับซุ้ม นะครับ ตรงนี้เรามีระบบสปริงเกอร์นะครับ ตรงนี้เราขึ้นเสาแล้วนะครับเสาเก้าต้นนะครับ ทำเป็นบ้านพักนะครับบ้านพัก บ้านสวนครับ นะครับ ไผ่เราก็โตแล้วนะครับ รกหน่อยนะครับ เราก็มีหมูครับ หมูป่า เหมยซางนะครับต้นใหญ่แล้วครับ นี่ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือนนะครับ ระบบสปริงเกอร์เต็มนะครับ มีทุกต้นครับ ช่วงนี้นะครับใกล้จะออกหน่อแล้วนะครับ ออกหน่ออีกรอบนะครับ ช่วงมีนานะครับ เราต้องอัดน้ำช่วงนี้นะครับ อัดน้ำอัดปุ๋ยนะครับ หน่อนี้ก็ออกมาสวยและใหญ่แล้วครับ ลำใหญ่ไหมก็ประมาณนี้แหละครับ ต้นครับเขียวครับ ตรงลืมแรงนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะมี <coughs> ข้ามหลายคลองไปนะครับ นั่นก็สวนเหมือนกันนะครับสวนผมเหมือนกันครับ ข้ามหลายคลองไปนะครับ มี <laughs> คลองชลประทานกั้นไว้นะครับนะครับ สุดเลยนะครับโอ้ย้อนแสงด้วยนะครับ มืด อันนี้รอลุ้นอยู่ครับตัวนี้นะครับ อันนี้ไผ่ปักกิ่งครับ ไผ่ปักกิ่ง ที่ที่ต้นกล้าแพงนะครับ แต่ช่วงนี้ลดเหลือสามร้อยนะครับ นี่ก็ต้นหนึ่งนะครับดูดีครับ อันนี้ขนุนเทศนะครับ เอาทุเรียนเทศครับ <laughs> ทุเรียนเทศครับ อันนี้อีกต้นนะครับที่ราคาแพง นะครับ กัดใจเออตัดใจ กัดฟันซื้อนะครับ ตัวนี้ ต้นละพันนะครับ ไผ่หกหวานนะครับ ไผ่หกหวาน ที่สวนเกษตรน่านนะครับเป็นคนเพาะมันนะครับ ไผ่หกหวานครับ ลุ้นครับลุ้นครับ ทางนู้นก็นะครับ มันจะมีต้นลำไยบางบ้างนะครับ วันนี้ก็ตัดหญ้าได้นิดเดียวนะครับ เพราะต้องเอาวัวไปมัดนะครับ เอาวัวไป ให้กินหญ้านะครับนี่ไผ่หวานครับ ไผ่หวานด้านซ้ายครับเริ่มออกกอแล้วนี่เจ็ดเดือนแล้วนะครับ ลุ้นครับ <laughs> อันนี้ตัดหญ้าใหม่ๆครับอันนี้ก็อีกพันนะครับหมาจูนะครับต้นละร้อยครับ จากสวนเกษตรน่านเหมือนเดิมครับ นี่ปักกิ่งนะครับสลับกันไปนะครับ ต้นเล็กๆนี่ต้นหมาจูนะครับ หมาจู เขาว่าหวานนะ ลองดูด้วยครับ จะลุ้นอีกสักปีนะครับ อันนี้ต้นใหญ่เห็นไหมต้นใหญ่เนี่ย ตรงลืมแดงครับ <laughs> เขียวสมิงครับกิมซุงครับชื่อเดียวกันครับแต่หญ้ายังรกอยู่เลยครับ หญ้าแม่ไม้เพียบแล้วครับโอ้โห ที่กามาโอ้ยังไม่เห็นหน้าผมเนาะ ตัวนี้นานได้ไหม ชุบเอ้ยนะครับ ในสวนครับ ชุดทำงานครับ หน่วยราชการนะ <laughs> หน่วยราชการรับ กำจัดหญ้านะครับ <laughs> วันนี้แหละ ขอบคุณครับ